โอ้ยเสียงเอ้ยเจ้าผู้เสียงดังห่าว ฟังเสียงดังยาวยาวเสียนยังทั้งเสียนไหล ค่ายทำเขียนมาหอดแล้วกำลังขึ้น แม่นสุทาน มาเสียทัน แม่นไหลเอาเด้อละน้อย เอ้ยละนา ละมาบัดนี้สวัสดีพี่น้องเสียนไหลไทยเดียวกันบั้งไฟกำลังหันอวยหัวขึ้นเทิงคาง ให้เจ้าวางใจได้อย่าลงหลายให้เจ้าจงย่านมันลงบ่ได้เฮาสิให้มันก้อมกัน เรื่องสิต้มนั่นบ่ท่านอย่าหวานฝันว่าสิมาตัวอย่าสิกลัวเด้อครับรับประกันเต็มลอย ค่ายทำเขียนของข่อยศิษย์ผู้สมกลมกราบทานพร้อมสันพัฒนาสองพอลูกลูกผูกมันทีมงานข่อยซอยกัน ย่างสุมใหญ่นั่นแหละท่านบ้านอยู่ค่ายทำเขียนขอกับเรียนศรัทธาผู้มาหาจัง ขันสิหวังให้ไปต้มอย่ามาเด้อย่าทานบังไฟผีบังไฟงานมันบ่มีอยู่ค่าย อย่ามาเว้ากล่าวขาน เฮ็ดบ่เป็นดอกท่านบ่เอาดอกเด้อคุณเรื่องบาปบุญกรรมเวรอยู่ในใจข่อย อย่าสิคอยเด้อพี่เอาดีเอาเปรียบอย่าสิเหยียบ หัวอกพวกพี่น้องเขียนแล้วมันลักหนี คนจำพวกแบบนี้ให้ตายหาตายโหงให้ไปลงหน้าโลกบาปกรรมน้ำจี คนดีๆก็มีล้นให้สงสารคนจนหาเศร้ากินเที่ยงอย่าสิเกียงเงินเล็กๆน้อยๆสงสารข่อยผู้จ้อยตัง บังไฟพันแต่ละบังหวังว่าสิเป็นเงินเดินไปหาคนขายผลลักลอยหนีจอย อายทิดเหลงน้ำตาย้อยน้ำตาไหลให้ คือคือพี่น้องเอ้ย ถือกะบันถือคนซื่อๆจังข่อยน้ำตาย่อยบ่เศร้า ผมนี่บ่อยากเว้ามันขายโง่ตัวเองอาจารย์เหลียงซึมเศร้านั่งเหงาอยู่ในลม เหมือดอารมณ์สิไปเล่นง้อยเหงาเศร้าจนค่ำบังไฟทำเขียนอยู่สนามเหลาหน่อยพันนี้จ่อยบ่มา กราบพ่อลุงและแม่ป้าหน้าเบาทั้งเอาอากราบครูบาและอาจารย์ ผู้เขียนเส้นยัง ให้เห็นใจกันบ้างทั้งแฟนเขียนเสี้ยนพันไหลค่ายทำเขียนทอกำปั้นราคานั้นผันอยู่ดาว ค่ายทอพ้นแล้วแต่เจ้า สิฮ้องเล่าหาเรื่องราคาพอสมควร ค่ายบั้งไฟทอกำปั้นราคานั้นมันอยู่ดาวค่ายทอพ้นนั่นและเจ้าห้องเราเศร้าหาเรื่องราคาพอสมควรบ่ว่ากันพันสื่อให้มันคือสมกันสื่อห่วยพันสื่อให้มันคือสมค่าสมราคาสมซื้อพี่น้องเอ๋ยแนวว่าไฟไหม้มือมันนั่นบ่แน่นอนอย่าสิคิดว่าแต่มันสิฟ้อนรีบเล็งเขียนเอาเต็มกระเป๋าตัวเองแล้วเล็งเมื่อนี้จอยแล้วเล็งเมื่อนี้หนาคนศรัทธาบ่มีเอื้อนค่ายทำเขียนล้นลังอย่าสิหวังแต่จ้างลมมวยตมบ่เอาอาจารย์เขียนนั่นแหละเจ้าเป็นคนซื่อถือสัจจะเป็นคนมีธรรมะละอบายทั้งนั้นมีลูกศิษย์เต็มบ้านเป็นอาจารย์บั้งไฟใหญ่มาถามไทยเพิ่นใดใจกล้าอย่าเก่งซื้อเสียงดังเป้งเป้งไปทั่วหัวละแหงลูกศิษย์ทางน้องให้แม่นไผนอทันหันลงมาทางบ้านดังกังวานทั้งบ้านทงบอยอุบลหรือว่าทั้งดินฟ้านั่นก็ดังโป่งโป่งคนนำเล่นคู่สนามบ่เคยต้มให้พี่น้องซอกซ้ำคือดังทีมงานเขาทีมของเฮาบ่เคยเป็นดังเห็นมาหลายข่ายขอขอบใจนะลุงป้าขอขอบคุณดาวอาที่นำเล่นนำไหลให้พี่น้องนั่นได้สมดำดังหมายขอวิงวอนเทพไทยประกาศกล่าวเทวดาขอให้มาเอ็นดูสู่ซอยผู้นำเล่นให้หมดเข็นเว้นให้แฟนพันเขียนเสี้ยนพันไหลให้สมใจทุกท่านมีเงินล้านหมื่นแสนขอให้สมมาตรแม่น <coughs> คือดังมโนไม้สุขสบายปีเปี่ยมคู่คนเด้อเจ้าให้แท้เฮาเศร้าบ้านสุขสันต์บ่ผันเปลี่ยนค่ายทำเขียนมาขอกราบแทบเท้าให้มันมันเด้อหมู่เจ้าผู้นำเหรียญผู้สนามขันมาแล้วให้ติบนำแน่ละเด้อละนะ